ทีนี้ผมจะมาสอนวิเคราะห์กันนะ ว่าท่าเนี่ยแตกต่างกับเคเบิลยังไง ลองดูภาพนี้ ดัมเบลเนี่ยจังหวะที่หนักที่สุดคือจังหวะลึกที่สุดครับ พอเริ่มสูงขึ้นก็จะเริ่มเบาแล้ว ซึ่งจะแตกต่างกับเคเบิลหรือว่า machine ที่ผมเล่นเมื่อกี้นะ มันจะมีจุดที่หนักที่สุดตลอดเวลา ไม่ว่าจะอ้าสุดหรือว่าบีบจนสุด มันก็ยังคงหนักเท่ากันครับ
สวัสดีครับ ผมข้าวฟ่างครับ เป็น Personal Trainer ในคลิปนี้นะ ผมจะมาสอนวิธีการเล่นกล้ามเนื้ออกด้านในให้โดนเต็มๆครับ บอกแบบละเอียดยิบเลยครับ แล้วก็ใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะ ที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะดูแล้วนำไปใช้ได้ครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปนะ เรามาเข้าใจฟังก์ชันการทำงานของกล้ามเนื้อสักเล็กน้อย ขอยกตัวอย่างกล้ามเนื้อหน้าแขนของเรานะครับ โดยปกติกล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะมีจุดเกาะต้นนะครับ แล้วก็จุดเกาะปลาย จุดเกาะต้นเนี่ยจะอยู่กับที่ ส่วนจุดเกาะปลายเนี่ยวิ่งเข้าหาจุดเกาะต้นเสมอ เวลาที่เราฝึกหน้าแขนนะครับ เราจะเห็นการเคลื่อนไหวเป็นลักษณะแบบนี้ พอนึกภาพออกแล้วใช่ไหม ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันการทำงานของกล้ามเนื้ออกกันบ้าง เราจะเห็นได้ว่ากล้ามเนื้ออกเนี่ยก็จะซับซ้อนกว่ากล้ามเนื้อหน้าแขนเล็กน้อย ตรงที่ว่าจุดเกาะเขาค่อนข้างที่จะเยอะ มีรายละเอียดที่ต้องแต่งครับ ไม่งั้นมันจะมีจุดที่แบบโดนกระตุ้นน้อยหน่อยทำให้ไม่ค่อยพัฒนานั่นเองครับ โอเค ทีนี้เราไปฝึกกันครับอ๋อก่อนอื่นเลยผมอยากจะบอกนิดนึงนะครับว่าอยากให้ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะครับ ก็คือเอาท่า fly เนี่ยไปไว้ต้นๆของโปรแกรมครับ อาจจะเป็นท่าที่สองท่าที่สามก็ได้ครับ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะกล้ามเนื้อของเราเนี่ยยังมีแรงดีอยู่ ยังเกร็งได้ดีอยู่ทำให้ฝึกแล้วโดนมากเป็นพิเศษ แต่ถ้าเกิดเอาไปไว้ท้ายๆโปรแกรมเสมอเลยเนี่ย บางครั้งครับ มันหมดแรงเกร็งแล้วทำให้เราเนี่ยจับ feel แล้วไม่ค่อยเจอครับเลยอยากจะให้ลองปรับดูบ้าง แต่ถ้าเกิดเล่นจนเก่งแล้ว อันนี้ก็แล้วแต่เลยครับ จะเอาไว้ต้นก็ได้ เอาไว้ท้ายโปรแกรมก็ได้ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเล่นยังไง ผมอยากให้นำสองข้อเนี่ยไปใช้กับทุกๆท่าครับ ข้อแรกเลยก็คือการยืดอกตลอดเวลาขณะที่เราฝึกนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ เพื่อดึงกล้ามเนื้ออกออกมาให้มากที่สุด ดันหัวไหล่เก็บไปข้างหลัง ส่วนอย่างที่สองนะครับ ก็คือการรวบออกไปให้ไกลที่สุด เพื่อที่จะได้บีบกล้ามเนื้อให้มากที่สุด สังเกตนะครับ ถ้าเกิดเราเคลื่อนไหวแค่นี้ จุดเกาะปลายเห็นไหมมันจะอยู่ไกลครับ มันบีบกล้ามเนื้อมาที่จุดเกาะต้นได้ไม่เต็มที่ แต่ถ้าเกิดเรารวบไปให้ไกลปุ๊บความหมายเปลี่ยนเลยครับ ให้ลองทำด้วยตัวเองครับ ลองทำทั้งสองอย่าง เราจะมีความเข้าใจมากขึ้นครับ เดี๋ยวดูกันเลยครับ
เริ่มจากตำแหน่งในการจับนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าแขนของผมเนี่ยจะอยู่ประมาณกลางอก ค่อนไปทางราวนม จากนั้นก็รวบออกมาให้ไกลที่สุดครับ ตัวเราเนี่ยก็จะนิ่งไว้นะครับ ไม่มีการขยับนะ ไม่มีการห่อไหล่มาข้างหน้าด้วย Incline Dumbbell Fly ท่านี้ได้กล้ามเนื้ออกส่วนบน เรายังคงรักษา pattern เดิมนะ ก็คือยืดอก แล้วตำแหน่งของแขนเนี่ยจะอยู่บริเวณกลางอกของเรา แล้วจังหวะที่เรายืดออกเนี่ยจะสามารถลงได้ลึกแบบผมเลยครับ แต่ถ้าใครลงได้ไม่ค่อยลึก รู้สึกว่าติดข้อต่อหัวไหล่ แสดงว่าตำแหน่งของแขนเนี่ยมันสูงจนเกินไป ทำให้เป็นรั้งหัวไหล่นั่นเองนะครับ ทีนี้ผมจะมาสอนวิเคราะห์กันนะ ว่าท่าเนี่ยแตกต่างกับเคเบิลยังไง ลองดูภาพนี้ ดัมเบลเนี่ยจังหวะที่หนักที่สุดคือจังหวะลึกที่สุดครับ พอเริ่มสูงขึ้นก็จะเริ่มเบาแล้ว ซึ่งจะแตกต่างกับเคเบิลหรือว่า machine ที่ผมเล่นเมื่อกี้นะ มันจะมีจุดที่หนักที่สุดตลอดเวลา ไม่ว่าจะอ้าสุดหรือว่าบีบจนสุด มันก็ยังคงหนักเท่ากันครับ ซึ่งอันนั้นอ่ะจะพัฒนากล้ามเนื้ออกด้านในได้ดีกว่าการเล่นดัมเบลเล็กน้อย แต่สองท่านี้ก็มีข้อดีครับ ให้เล่นทั้งคู่เลยนะ อาจจะสับกันเล่นก็ได้ Cable crossover ท่านี้ได้กล้ามเนื้ออกส่วนล่าง ให้เรายืนอย่างมั่นคงแล้วก็ยืดอก แล้วสังเกตจังหวะที่เราอ้าแขนจนสุดนะครับ แขนของเรานะยังอยู่ที่บริเวณอกนะ จะไม่สูงไปถึงหัวไหล่ ถ้าสูงถึงหัวไหล่เราจะสังเกตง่ายๆเลยว่าไหล่ของเราเนี่ยมันติดมันขัดไปหมดเลย มันรู้สึกว่ามันรั้งหัวไหล่นะ แต่ถ้าเกิดเราวางตำแหน่งถูกลดระดับลงมาหน่อย เราจะรู้สึกเลยว่าอกของเราเนี่ยมันถูกยืดออก แล้วเราก็เหยียดออกไปให้ไกลที่สุด อันเนี้ยจะเป็น feel ที่โดนมาก ลองวิเคราะห์ด้วยตัวเองเลยครับ Cable Fly แบบเน้นอกบนนะ ให้เรายืนอย่างมั่นคง ยืดอก แล้วให้เรานะครับ เหยียดแขนออกไปให้ไกลที่สุด ตำแหน่งความสูงก็ประมาณขนานกับหัวไหล่ครับ